18 พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภาทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายา ญาณีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริทิตายาสุสมารัฏฐายาเอกาทัสสานิสังสา ปฏิกังขากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิปุชตินาปาภกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตาราคันตินัสสะ อาคิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโน วิปัสสิทติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพมหมาโรกุปโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาเสวิตายาภาวิตายาพหุลีกตายา ญาณีกตายาวัตถุกตายาอนุทิตายาปริทิตายาสุสมารัฏฐายาอิเมเอกาทัสสานิสังสาปฏิกังขาอัติอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ อัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กาติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกาตเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพภูตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุคราเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุติ อิเมหิปัญจหกาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตตหกาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพอิทิโยเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุริสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุติ อิเมหิสัตตหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตยโมติกตเมหิทัสหากาเรหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพปุรติมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาสัตตาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาปานาเวลาอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายาทิสายาภูตา เวลา อัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาภูตาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาอนุทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาปุคลาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขิณายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอัพยาปัชฌา นิฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพหิติมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปาริมายาทิสายาอัตตภาวะปริยาปันนาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาปุรติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตารายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาบุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตารายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาหิติมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพพาอุปาริมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุรติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตารายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตารายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาปุริสาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาอริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปุรติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุตตรายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาอนาริยาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปนิหารันตุ สัพเพปุรติมายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตรายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายาอนุทิสายาเทวาเวลาอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายาเทวาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุรติมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพบุรติมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายมนุสสาเวลาอัพยาปัชฌานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรติมายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพอุตรายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุ สัพเพทักขินายทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปณิหารันตุสัพเพปุรติมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยานิกา อัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาอัพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายาทิสายวินิปติกาเวลาพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติ อิเมหิทัสสหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตยมุติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัจเจตวาอาปีละนายา อุปคาตังวัจเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัจเจตวา อสันตาเปนะปริยาทานังวัจเจตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัจเจตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมา ทุขิตตาติอิเมหิอัตตาหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยาติติ เจโตสัพพะพยาปาทาปริยุทธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตยมุตติจาติเมตตาเจโตยมุตติเมตตาพัมหมาวิหารภาวนานิธิตา